ก็สนับสนุนของคือว่าก่อน ทุกคนดู ชิมของ โอ้ ไข่ ชิมหน่อย ไปดูนะคะ พอดีเต็มร้อยพอดีเลยทุกคน เราขึ้นไปของกันเลย โอ้โหผียากนะคะ ถ้าคุณน้อยอยู่ข้างล่างค่ะทุกคน เราจะลงมานะคะ ว้าว บายค่ะทุกคน ไปกันนะ ทุกคน ยังไม่ช้าจะเริ่มพอผี วิเสีย ไม่มีค่ะป้าไม่มีค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เรายังไม่ไปนอนค่ะ ก็แต่ว่าเราเริ่มมากันไปนะคะ มาค่ะ <laughs> เอามาซื้อตะขบกับตรงมาค่ะเพราะว่าถ้ามีคนในชีวิตคนหนึ่ง กับคนที่เรารักใช่ไหมเราอยากคบคนนั้น เราต้องมั่นใจกับสิ่งตัวเขาที่เกิดกับสิ่งตัวเราว่ารักตัวเขาและรักตัวเราอ่ะ ทำให้ตัวนั้นมีความสุขมากกว่าหรือจะทุกข์มากกว่า แล้วก้าวหน้าทำไงได้ยังไง ก็ คือจะต้องเอาแบบตัวนี้มาทำให้ดูคนดูยอดไลค์เยอะๆแล้วเราก็จะมีความสุขที่เราทำงานนั้น แล้วก็จะได้เงินได้ตังค์ได้ไปถึงครอบครัวไปถึงชีวิต ครอบครัวเราให้ มีก้าวหน้าชีวิตต่อขึ้นไป การมีลูกเหรอการมีลูกก็จะแบบ คือต้องแบบแต่งงานก่อนใช่ปะ <laughs> เอาลูกแต่งงานกันแล้วอะก็คือแต่งงานของเราใช่ไหมก็จะเป็นแบบมันอบอุ่นเลยนะ อบอุ่นมากที่เราแบบ ไม่เคยแบบรักมาก่อนอะ เจอไม่รักมาก่อนครั้งเนี้ย คือเรารักที่สุดมันคือเราแล้วก็ตัวเองแล้วก็แฟนเพราะว่าเราคบกันมาตั้งหลายปีแล้ว ตั้งแต่จะไม่ได้ ม.3 ม.3 หรือ ป.5 เออ ม.3 ม.3 แล้วก็แต่งงานกันไปแบบนั้น เพราะว่าอะไรไหม เรายังไม่มี 12 13 ใช่ไหมคะทุกคน 11 13 แต่เราเจอกัน 12 13 แล้วอะ รู้สึกแบบตื้นตันใจมากค่ะ แล้วเราแรกอะ เราแรกที่แต่งงานอะ คือบุ๋มเป็นโมเมนต์ที่ดีกับเรามาก ที่เคย support มามากค่ะ แล้วสุดท้ายเรื่องการเงินนะคะไปแล้วใช่ไหมเรื่องความรักความรักก็คือเราปกติแล้วเราอยู่กับเขากันตลอดใช่ไหมปกติอะใช่ไหมแล้วก็จะแบ่งเวลาการต่างๆว่าอะไรเงี้ยการเงินก็จะแยกนะแยกว่า คนนี้ส่วนเงิน คนนี้ส่วนเงินคนนี้ส่วนเงินส่วนเงิน ก็คือจะมีค่าเทอมค่าเทอมของลูกค่าเทอมของ ไปเที่ยวกับแม่เที่ยวกับลูกอะไรเงี้ยแล้วก็ไปทำงานอะไรเงี้ยค่ะจะแยกให้หมดเลยว่า จะเป็นอันไหนจะเป็นอันไหน ส่วนลูกลูกต้องไปแบบไปโรงเรียนเพื่อแบบอนาคตต่อไปเป็นอนาคตเป็นแม่อีกต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ คือเราจะเลี้ยงลูกด้วยการให้แบบแก่เฒ่าไปเลย คือเราจะให้แบบมีความสุขที่สุดที่เราแบบ คือเราเคยเห็นท้องคลอดมาแล้วใช่ไหม คลอดมาแล้วแต่งงานกันแล้วอุ้ยแบบสมัยแล้วนะคะอะ มีลูกใช่ไหมการมีลูกของเราก็คือใช้ครีมตัวนี้อะทำให้เราท้องเร็วๆนะทำให้มีลูกเร็วๆนะ ก็ทำให้เราท้องเร็วๆอายุยังน้อยอยู่อะไรอย่างนี้ ก็ เป็นสิ่งสำคัญกัน ก็คือใช้ครีมทาทุกวัน ทาตลอดท้องนะคะ ลูกก็จะกินตลอดนะคะทุกคนลูกก็ชอบนั่นแหละนั่นแหละ แล้วก็เรื่องการกินข้าวของลูกน้อยนะคะ ก็คือ ต้องให้ลูกแบบมีของเล่นมาวางไว้นะคะเพื่อว่าลูกจะกินข้าวได้เยอะขึ้นนะคะ ช่วงนี้คือให้กินเยอะอยู่นะคะ <laughs> ประมาณ3 ถึง 6 ชั่วโมง นะคะเพราะยังกินนมแม่แล้วก็ พาไปเล่นของเล่น ส่วนภาชนะของเด็กนะคะ ทำให้เด็กมีความสุขทำให้เด็กมีแบบ พัฒนาการที่ดีเข้าโรงเรียนเจอกับเพื่อนๆผู้อื่นได้เข้าสังคมที่ดีค่ะ บ๊ายบาย